สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ ออกมากินนอกบ้านนะคะทุกคน วันนี้มากินนอกบ้าน โอ้แนะนำตัวก่อนไหม ชื่อพันนีนะคะทุกคนชื่อพันนีเป็นคนชนเผ่าลีซูนะคะ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ <laughs> ที่รัฐเวอร์จิเนียนะคะทุกคน อืม วันนี้ก็กินอาหารเหนือนะคะ กินยำไก่เมืองนะคะ นี่ วันนี้พี่ไม่ไปยิมนะคะทุกคน วันนี้ไม่ไปยิม มีมีอาการขี้เกียจค่ะเช้านี้เนาะ อืม ขี้เกียจ หลังจากที่ออกกำลังกายมาแล้ว อาทิตย์ละห้าวัน ห้าเดือน วันนี้ก็ ตื่นเช้ามารู้สึกขี้เกียจนะคะ รู้สึกแบบ อุ๊ย ขอพักสักวันหนึ่งเถอะ อาทิตย์นี้ไม่ไปห้าวันได้ไหมอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ แล้วก็มีผัก ผักหน่อไม้ ใส่กะปิ นะ ขนมไม้ใส่กะปิ อืม นี่ก็อร่อยอยู่นะ อืม อืมผัดหน่อไม้ใส่กะปิใส่ใบ ใส่กะปิใส่ใบขิงด้วยนะคะ เค็มๆมันๆหอมๆใบขิงนะคะ อร่อยมาก แต่พี่ทำแบบไม่ได้เผ็ดนะ ไม่ใส่พริก อืม อืม ชอบกินหอมแดง ชอบกินอะไรที่เหม็นๆ กินแล้วสดชื่นนะคะ <laughs> อืม นี่ก็อร่อย หอม หอม อ่า ใบอันเนี้ย ใบอะไรนะ ผักแพรวเหรอ ผักไผ่นะคะ อันนี้มีข่าว มีขาด้วย อร่อย อืม ใช้ช้อนส้อมไม่เป็นเด้ กินแบบผู้ดีไม่เป็นเด้ โตมากับช้อนเดียวกับมือเด้อืม กินไปบ่นไป อืม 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 สดชื่นมาก ยำไก่ เมื่อกี้พี่ใส่หนังไว้นี่นะ พี่ชอบกินหนังมาก สงสัยพี่ชิมไปแล้วแหละ เอ้า นี่มันช้อนกลางไม่เหรอ อืม ก็ไม่เป็นไร กินคนเดียว ช้อน ช้อนตัวเอง ช้อนข้าวตัวเองอยู่นี่ อืม ใบไม้นะคะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสี สีเหลือง สีแดงนะ สีส้มนะคะทุกคน ตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มันก็จะมีลมนะคะ กลางคืนก็จะมีลมแรงมากนะ ตอนนี้ก็มีลม ลมแรง เริ่มเข้าหน้า หน้าหนาวนะคะ ใบไม้ร่วงก็คือหนาวนะคะ มันก็หนาวนะคะ เดือนแรกอาจจะไม่หนาว อุณหภูมิไม่ค่อยลงเท่าไหร่ พอ สองเดือนสามเดือนนะคะ มันก็จะแบบร่วง แล้วก็ทีนี้ก็เข้าสู่ฤดู หนาวเลย อืม มีสี่ฤดูนะคะ ฤดูละสามเดือนนะคะ สี่ฤดู ฤดูละสามเดือน อือฮึ พอใบไม้ร่วงแล้วก็ เดี๋ยวก็หิมะมานะคะ หิมะมา แป๊บเดียวเองอะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่อยู่ที่นี่ได้ปีหนึ่งแล้ว รู้สึกแป๊บเดียวเอง อืม นะ เดี๋ยววันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ อืม เดี๋ยว วันที่สาม วันที่สามกันยานี้มันก็เป็นวันเกิดพี่แล้วนะคะ โอ้แก่อีกแล้วว่าหนึ่งปี แก่อีกแล้ว แก่อีกแล้ว ติงกาก็มาแล้วดิ โอ้ยให้ตายอ่ะ อืม เนาะ ปรงเถอะ ลูกก็โตขึ้นทุกวันนะคะ อืม มีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ เช้านี้ คุณพ่อ Daddy นะคะรู้สึกหดหู่ อย่าร้องไห้นะคะ หลังจากที่ลูกสาวเนี่ย แต่งตัว อ่า ชุดแสกนะคะ เป็นกระโปรงสั้นๆนะคะ เลยหัวเข่าแหละ ไม่ได้สั้นมาก น้องเข้าอายุสิบ อ่า น้องปีนี้อายุสิบเอ็ดแล้วนะคะ อืม ลูกสาวคนโต ก็เป็นสาวน้อยนั่นแหละ แล้วก็ ไปยืนกอด Daddy ล่ำลาจะไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย จากที่คุณพ่อเขาเนี่ย ต้องก้มลงแล้วก็กอดนะคะ เดี๋ยวนี้พ่อไม่ต้องก้มนะคะ ก็คือถึงพ่อกันประมาณนี้นะคะ ก็คือชอบจูบหน้าผากเนาะ อืม กูบายลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจูบหน้าผาก เมื่อก่อนนี่คือต้องก้มอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องก้มค่ะ ก็คือว่าพอดีเลยอย่างเงี้ย ก็คือแบบ อืม จูบได้เลยอย่างเงี้ย อืม พอลูกสาวเดินจากไป แกรู้สึกแบบ ฮะ ลูกฉันโตแล้วเหรอ อย่างเงี้ย ลูกฉันโตแล้วเหรอ ลูกฉันไม่ได้เป็นแบบเด็กน้อยอีกแล้วอ่ะ ลูกฉันจะเป็นสาวแล้วอย่างเงี้ย หดหู่ เขาบอกว่าเขารู้สึกแบบ ฉันรู้สึกหดหู่จังเลย ฉันอยากให้เขาเป็นเด็ก ตัวน้อยๆ น่ารักน่ารักอยู่เหมือนวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้โตแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่ารู้สึก มันรู้สึกของ เขารู้สึกของเขาเนาะ อืม พี่ก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ อืม รู้สึก ยังไงอ่ะ โอ้ย ลูกโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม แม่ก็รู้สึก เออ ลูกโตแล้วเหรอเนี่ย ฉันก็แก่แล้วสิ อะไรอย่างเงี้ย อืม ให้ตายเถอะ เนาะ คนเราเนี่ยมันหนีไม่พ้นเนาะ กับการแก่ชรา เนาะ สังขาร ปลง ต้องปลงไหม มันก็ปลงยากดิ เออ โอ้ย เฮ้ย ให้ตายเหอะ ลืมปิดเพลง จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อืม อืม ไม่ค่อยได้ยินหรอกเนาะ อืม โอ้ย จบคลิปอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เพิ่งมาได้ยิน เอาให้ตายอ่ะ อืม อืม จะสิบนาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ